ตำแหน่ง Jade ของเรานะคะก็จะมีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ดูว่าวันนี้นะคะในคลิปนี้นะคะมีเราอยู่หรือเปล่านะคะ มีเราอยู่ไหมมีเราอยู่ไหมนะคะจินตนาการไว้นะคะว่าสักวันหนึ่งนะคะเราจะไปอยู่ตรงนั้นบอกได้เลยนะคะว่าทริปท่องเที่ยวของที่นี่นะคะในตำแหน่ง Jade เรามีรายได้เข้ากระเป๋านะคะ 50,000 บาทแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสไปท่องเที่ยวแบบนี้นะคะท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานให้เราไปพักผ่อนกันแบบกินหรูอยู่สบายนะคะอิ่มจังตังอยู่ครบอะไรประมาณนั้นค่ะพี่โดม
อัน นี้คือล่องเรือยอชต์ใช่ไหมครับเนี่ย
ล่องเรือยอชต์ตำแหน่ง Jade เตรียมตัวไปล่องเรือยอชต์กันเลย เอาปรบมือหน่อยค่ะ เอาละนะคะ
เอาละครับเอาละครับนะครับสำหรับตำแหน่งเจดนะครับผู้ที่มีรายได้นะครับไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับเชิญท่านแรกเลยครับคุณออน
คุณโสภาการภักดีค่ะ
คุณสิริสินเพชรชาปานครับ
คุณนาบิบะสันเบนมาดค่ะ
คุณบัญญัติโกมลครับ
คุณวนาด้วงแก้วค่ะ
คุณพุทธินาถพุ่มพวง
คุณสมบูรณ์ภูแข
ดาบตำรวจเจริญศรีเรืองสุข
คุณจินตนาอัศมะเดชาวัฒน์ค่ะ
คุณภักดีหงจินดาวุฒิ
โอ้
โอ้ยชื่อนี้
โอ้ มีเด็ก
ให้พี่ประกาศได้ไหมให้พี่ประกาศได้ไหมชื่อนี้ขอประกาศนะ
ชายใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ
คุณแก้วมงคลบุญมั่นครับ
เอ๊นะคะกรณีพิเศษนะคะ
ทรงผมเฟี้ยวมากดูทรงผมน้องด้วยนะครับ
น่ารักที่สุด <laughs> นะคะแล้วก็คือขึ้นมาเรื่อยๆได้เลยนะคะขึ้นมาเรื่อยๆได้เลยเราจะประกาศไปเรื่อยๆนะคะคุณอภิสรามุ่งจงรักค่ะ
คุณบุญกว้าง ธานนท์ใช่ไหมฮะ
คุณธนัทพรศรีชัยภูมิ
คุณวิรัตพัฒชัยสงฆ์
คุณ
ลายเซ็นอีกแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแกะลายเซ็นแป๊บ
โอเคค่ะนะคะเรา
อันดับ16
รักท่านมากเลยนะคะกับลายมือนะคะรักที่สุดนะคะ
เจริญชัยนะ
ค่ะ นามสกุลเจริญชัยคุณกัน
คุณกัน
นะคะเดี๋ยวท่านขึ้นมาแน่นอนเราจะดูหมายเลขท่าน
หมายเลข 16นะครับหมายเลข16นะครับ
<laughs> เดี๋ยวได้เจอกับเรานะคะ
เดี๋ยวค่อยถามชื่ออีกทีนึง
เชิญได้เลยนะคะเชิญได้เลยค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะ
นะครับหมายเลข16นะครับพอดีว่า
เราอยากเจอท่าน
ครับ คุณบุญทิชาขยายวงศ์
คุณลดาวันศรีสุพัฒนกุล
คุณอเนก แดงพึ่งทรัพย์
ว้าว FC FC นะคะ
ปรบมือได้ปรบมือได้ครับปรบมือได้นะครับ ครับเชียร์มาเลยเชียร์มาเลย
โอเคตอนนี้ คุณสุนีนะคะหรือว่าคุณสุพัฒน์ลิศรีค่ะ
คุณมงคลเพ็งสว่าง
คุณสิริพรบุญมีค่ะ
อุ้ย
อันนี้ออนประกาศเอง
อุ้ย ตอนนี้ประกาศเองไม่ได้แล้วเนี่ย
คุณธีรพันธ์สุทธิพันธ์ค่ะคุณ นะคะเชียร์เป็นกรณีพิเศษนะคะนะคะ คุณมนตรีพัตรีวงศ์ค่ะ
คุณอ่านไม่ออกเลยทีนี้ อ๋อคุณสุกัญญา ศรีกระสอนครับ
คุณชลาวิเชียรศรี
คุณจีรศักดิ์บุญสงฆ์
100 ปีนะคะ คุณภูดิศสวัสดี
คุณศิริ คุณศิลาพัฒน์บุตรสอน
คุณกุลดนัยเหมือนเตย
คุณมันธนาสุภวณิช
คุณอติโรธ วงทองนะคะใช่ไหม
คุณธีรวัฒน์ฉัตรวุฒินันท์
คุณสุชาดาโลบุญ
เราดูของเราด้วยไง นะครับคุณจารุพรชุนหศรี
คุณจิรนันท์วงเสถียร
คุณ สุริยันรัตนศรีลา
คุณฤกุลผลดี
คุณธีรพงษ์ชำนาญ แท่น
คุณนันทวันวุฒินันท์
คุณสายทองตาเอื้อ ตาเอื้อ นะครับ
คุณสายทองตาเอื้อนะคะ แล้วก็คุณพักพิมลสิทธิจโล พรสุธี
คุณดวงพรวิเชยรักษ์
คุณสุดาวันนันตสินนะคะ
ครับปรบมือให้ตำแหน่งเจดด้วยครับ
นะคะวันนี้นะคะตำแหน่งเจดนะคะได้มาร่วมในงานของเรา 44 รหัส 44 ท่านด้วยกันนะคะ
จริงเยอะกว่านี้นะ
เยอะมากนะคะ
เยอะกว่านี้นะครับ
แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะถึงแม้แค่นี้เราก็อบอุ่นเหลือเกินนะคะปรบมือให้เพื่อนเราได้นะคะเพื่อนของเราไปยืนอยู่เคียงข้างท่านประธานเราปรบมือได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โหได้กรี๊ดได้นะคะลุกขึ้นกระโดดได้แต่ระวังร่วงนะคะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าเดี๋ยวทริปเจดก็จะมีเร็วๆนี้เนี่ยท่องเที่ยว
ไม่นานนะคะไม่นานติดตามชมนะคะ
เตรียมล้างท้องเลยดีกว่า นะครับเก็บภาพไว้นะครับเก็บภาพไว้ได้เลยนะครับ
โอ้มีเสียงนกหวีดด้วยนะคะ
เป็นภาพความทรงจำนะครับเป็นภาพความทรงจำนะครับวันนี้นะฮะที่เรานะครับได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนะครับ ประกาศเกียรติคุณ